สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยสูตรแยก3น้อยจ้าวันที่4เดือน10มาพบกับแนวทางของแอดจอยจ้า มื้อนี้วันที่4วันพุธมีแนวทางลาวพัฒนาให้พี่น้อง FC ด้วยเนาะจ้าสำหรับสายหุ้นก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้าหุ้นนี่แค่อีหุ้นห้างเซ็งแอดจอยปล่อยหายตั้งแต่เมื่อคืนนี่เนาะจ้าสำหรับสายหุ้นของเฮาจ้า สำหรับผลสรุปฮานอยของมื้อวานจ้าวันที่3กับสูตรแยกนอย สรุปให้แบบง่ายๆละกันเนาะจ้าน้อยพิเศษของเฮานี่0กับ9วิ่งรูดผลพลาดไปจ้า1 2 4 7 4สำหรับปกติ8กับ7วิ่งรูดพ้นจ้า บนนี่พลาดไปจ้า5 5 6ล่างออก57จับคู่เข้าไปที่75มาตัวเน้นเต็มๆรอบปกติจะเด่น7วิ่งรูด7มาจ้าสำหรับ VIP ของเฮาก็พลาดไปเนาะจ้า5กับ4วิ่งรูดพ้นจ้า0 7 1 8 2โอเคจ้าสำหรับฮานอยสูตรแยกน้อยจ้ายินดีกับ FC ที่ตามจ้ามื้อนี้มารอบปกติ ตัวเน้นเต็มๆ7557จ้าตามต่อรุ่นต่อกับฮานอยสูตรแยกนอยวันที่4จ้า รับชมไว้เป็นแนวทางเด้อจ้าพี่น้อง FC จ้าถ้ามักถ้าชอบคอยตามบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้จ้า มื้อนี้แนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่อ่ะรอลุ้นไปด้วยกันจ้า สำหรับมื้อนี้แอดจอยให้เด่นอยู่ที่6กับ5นอยพิเศษจ้า จับคู่จ้า6 7 6 8 6 4 6 0 6 6เด่นหาวิรุธหาจับคู่หา6 5 7 5 8 5 4 5 5สำหรับน้อยปกติจ้า5 4วิ่งลูดจ้าจับคู่5 6 5 7 5 8 5 9 5 5เด่น4วิ่งรูด4จับคู่4 5 4 6 4 7 4 8 4 0 VIP จ้า 7 6 วิ่งรูดจ้า VIP กับพิเศษโซนจ้าเด่น 6 วิ่งรูด 6สำหรับเด่นหาวิ่งรูดหารอบปกติชนกันกับน้อยพิเศษจ้าเด่น 7 วิ่งรูด 7 VIP ชนกันกับเฉพาะกิจจ้ามื้อนี้รู้สึกว่าแนวทางติดเบิ่นอยู่เด้อจ้าแต่ว่าเบิ่นสิมาตัวใดอันนี้รอลุ้นจ้า มื้อนี้เลขเด่นชนกันถูกน้อยจ้า จับคู่ 78 75 74 77 70 67จ้า 68 65 64 66สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า VP ขอเน้นอยู่ที่ 64 66 70 เน้น 77 เลขเบิร์ละกันจ้า 47 48 59 56 58 55 60 68จ้า สำหรับฮานอยสูตรแยกนอยมื้อนี้ตามนี่เลยจ้า ถ้ามักถ้าชอบคอยตามบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้นอกจากขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีมีไซกันทุกคนทุกท่านจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดจอยด้วยนอกจากสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า